สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ยามแลงนะซึ่งผมก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ได้ถ่ายบรรยากาศช่วงแลงแบบนี้นะทุกท่านนะโอ้รู้สึกว่ามันย้อนแสงนะเราต้องไปแสงด้านนี้เยอะ
เขามากินเขามาจ้า
ได้ตับแม่ง
อ้าวไม่ได้พูดตับออกป่ะ
ผู้ใดล่ะตับด้วยสั
ไม่ได้พูดตับออกครับนี่
อันใด
ฮะ
กิน
บอกว่าเนี่ยพูดตับออกก่อน
ได้ตับมัน
ไปในเบะขอจะไปฟังทุกคุณไม่ได้เห็นข้างไว้อยู่ นี่นะคะโอ้บรรยากาศแบบอบอุ่นนะคะนี่แบบเต็มเตียงเลยค่ะวันนี้นะคะ กินลาบลาบนะคะวันนี้จะได้ราบรื่นไปทุกอย่าง
ข้าวนะครับพี่น้อง
แซ่บปะต้อมลาบชอบใครไม่ชอบก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ
โอ้ยคือที่รถที่มันขนาดเลยนะ
แล้วกินอิ่มแล้วค่อยถาม
หลายคนบอกว่าแอร์ไม่ต้องการนะป้าขอไวไฟ
ขอไวไฟอย่างเดียวตอนนี้
ขอไวไฟ
ไฟของมันเลยนะทุกมีทุกคนเลยใช่ไหม
มีทุกคนเลย
ทุกคนคนละอัน
มีปลั๊กด้วยนะมีปลั๊กเสียบไฟด้วยไง
โอ้ดีนะ Wi-Fi คนละอัน
ไม่เรามี Wi-Fi ของตัวเราแล้ว
วันนี้คึกคักนะคะ คึกคักอบอุ่น
วันนี้มีโอกาสได้เห็น
จ้ะคึกคักอบอุ่น
นะครับเพราะว่าขี่กลับก่อนตลอดเลย
พี่น้องหิวคลิปนะฮะพี่น้องไม่หิวข้าวครับ
นานหน่อยนึงนะก็เลยเห็นภาพนี้นะ
ช่างพงบอกว่า
จะกินได้แต่ข้าวเหนียว
ไม่ได้หิวข้าวช่างพงเขากินแล้ว
เดี๋ยวขอกินด้วยหน่อย
ข้าวเย็นนะเย็นใหญ่
โอเคชอบ
เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะ
อันนั้นลาบบอ
รุ่นนี้มันคงไม่เติบโตอีกแล้วล่ะ
บรรยากาศคึกคักคึกครื้น
ถ้ามีอันนี้
ไม่เหงาเลยใน FC ท่านนะ
แม่
โอ้โหอบอุ่นในหัวใจนะ
โอเคจ้า
นี่ครับ
เข้าใจเดี๋ยววันหลังแม่กัน
ดู FC
เสียประเด็กนะ
คนหิวข้าวก็มีส่วนหนึ่งแต่หิวคลิปก็
ส่วนหนึ่ง
นะฮะคนที่ดื้อหิวคลิปจะเยอะกว่าหิวข้าว
อะไรนะนาย
คือ FC เขาถามมาเยอะมาก
ผมมืดนะฮะพี่น้องมองไม่เห็นใครเลยเนาะไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวช่างพงต้องช่างพงทำไมมืดแท้
เดี๋ยวมันก็สว่างเองครับ
กล้องอันนี้เนี่ยโหลดคลิปเร็วอ่ะ
แต่มันมืดนะ
ลวกกระแทกลงไปลวกก็ต้องใส่เลย
เราได้คำตอบที่ชัดแจ๋ว
นี่ยังไม่กดเหรอครับ กดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อยังไม่ได้กด
ไปแม่เข้าไปกินแม่จะถือให้
คืออะไร
ลาบบัวบางได้นะ ลาบบัวบางโอ้ ลาบบัวใบไม้
เชียวนะ
คิดไม่ออกก็ไม่ต้องคิด ลาบใบไม้ใส่
อืม
มันเลยขม
เอ้า
ไปตรงนั้นก่อน ตรงนี้ก่อนนะ
การเป็นไงบ้างหมูปิ้ง
เจ้าบ่แม่
ไก่แล้วก็ดูครับ มีกระดูกด้วยบอก แต่ไม่มีกระดูก
โอเคค่ะท่านจะ
เอาเลยตามสบาย
ไปลุงไส้มาแม่ลุงไส้
มีเมนูอะไรบ้างล่ะ ไล่ให้ฟังหน่อยเมนู
ไงพญาไซ
อันนี้เปิดเผยไม่ได้
ไม่ได้คืออะไร
จิ้งหรีดอันนี้เปิดเผยไม่ได้แล้วก็นี่ก็ลาบจิ้งหรีด ลาบจิ้งหรีดอันนู้น
เฮ็ดจำหน่อย เพิ่นหูแล้วเพิ่นจำหน่อย
อันนี้ก้อยปลาแดก
จะหากินยากเลยอยู่แถวบ้านนะ
โอ้มันบ่มีเด้อ
ตัวนั้นก็ลาบใบไม้ใบไม้ขม เนาะ
อย่าถ่วงเลย
อย่าสวบเลยลุงบอกว่าจะกินผมแล้วเด้
มันเริ่มออก
เอ๊ะมันสีชมพู
ดอกกระเจียวแดง
มันนะบอก
เออ
โอ้ดอกกระเจียวแดงหมดอ่ะ
กำลังสุ่ม
นึกว่าลังนก เนาะ ว่าจะลังนกพี่น้องนะ คือส่วนใหญ่หิวข้าวไม่เท่าไหร่แต่หิวพริกนี่เยอะกว่า
ส่วนมากก็ส่วนมากก็ทุกคนละหิวยิบนะ
ห่วงพริก
ผมก็หิวข้าวแต่ว่า
เอาพริกก่อน แม่ความ
คลิปไทยปัง
อ่ะพ่อบอกว่าคลิปใครปังมาแบ่งคนกิน เพราะว่าเป็นนายแบบอยู่หลายท่าน
แต่ก่อนร้านนะ
ส่วนมากพี่น้องไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ ดูนะฮะคลิปมากกว่า
นะอบอุ่นนะพี่น้อง
อบอุ่นมาก ต่อไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันแล้วต่อไป
เห็นภาพแบบนี้แล้วสบายใจ
อบอุ่นใจเนาะ
หายห่วงนะครับ
พร้อมกัน
ต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันแล้วเรามาอยู่ร่วมกันนี่ก็กินข้าวด้วยกัน
ครับ
อืม
พอรู้ว่าคืออะไร
แล้วก็เข้าไปนอนเนาะ บ้านเช่าของใคร
ต่อไปเราจะมีบ้านแบบอยู่กันหลายๆ หลัง
โอ้ย มีหยังก็แบ่งกันกิน
บัดนี้นี่เฮาสิไปเห็นภาพแบบนี้ตลอดได้บัดนี้
แม่นจ้ะ
แล้วแลงนี่กินหยังสูอ่ะ มีหยังมาปันกันกินมาร่วมกัน คนละกับข้าวคนละอย่างสองอย่างมา
ใช่แล้ว
ผู้ใดต้มนั่น
มันน่าจะดี
ใส่เกลือบ่หันต้ม กินได้กินได้น้ำไม้
โอ้ หน่อไม้ต้มมาแต่ไสบัดนี้
เงินที่มึงกันเลย ได้ปะ ได้อยู่ มันคือบางเจ้าคนนี้คอยปัดอยู่เลย
อันนั้นเกี่ยวอะไรครับ
เก็บไปแดกครับ
ดูนะ เอฟซีท่านนะ บรรยากาศล่าสุดนะครับ
เอาเลย
มันช่างอบอุ่นเหลือเกิน
มือไม่ถึง
ที่สันพานกินได้ ท่านเฮ็ดเองนี่
อ้าว พ่อฟื้นไปใส่แล้ว
ก็เฮ็ดอยู่ไกล
อิ่มแล้วบ่จ๊ะ
มันอิ่มเด้อ
อ้าว ก็กินเป็นเนาะ มันหน่อยผัดอิ่มเบิดทุกคนได้นี่
โว้ย
อีพ่อเหลือแต่เฮาสองคนเนี่ย กัปตันมันก็มาจับแล้วแม่
เพราะว่าดูแล้วมันเป็นครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่มาก
จักเลยจำแห้ง
บรรยากาศตุ้มโฮมนะคะ
เอาจาน
กินข้าวแลงนำกัน จักเลยผู้ใดสิฮู้จัก
บุญรอด บุญส่ง
บุญมี บุญมี
นะฮะ สารพัดบุญ
บุญพลาเลยครับ
บุญพลาแล้วบ่จึงสิได้มาเจอกัน
บุญรอด บุญหลง บุญหลาย บุญเหลือ บุญมี บุญพามา
ล่าสุดมีการแต่งงานกันเกิดขึ้นสองคู่แล้ว
บ่
ในอนาคตเตรียมตัว ต้องเปลี่ยนเป็นจากบุญเป็นอะไรเหลือๆ แล้วล่ะ
ยังเหลือ
หมามันสิหลายขึ้น มันแต่งงานกันสองคู่แล้ว
โอ้ สองคู่แล้ว
เรียบร้อย
โอ้ย กะย่าดอกนี่ อันยูทูบเบอร์ช่องละตัวละตัวละตัวเอาไปเลย
สาธุ สิได้เป็นคือกันแล้ว
เอาไปขัวคนละตัวเลย ไม่เข้า
เดี๋ยวแม่จะเอาเอง
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
กินน้ำขวดน้ำมันไปทางไหนวะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย
น้ำพริกปลาร้ามีน่องไก่
ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ขอบคุณค่ะ